Disable a tank by damaging the engine เราจะต้องไปปิดการใช้งานรถถังชั่วคราวโดยไปทำลายที่เครื่องยนต์ของมัน รถถังมีหลายจุดนะคะ มีที่ Command Cavern ที่ Tilted Towers The Fortress หรือว่าที่ The Daily Bugle ก็มี แต่ว่าที่ทรายเลือกมาทำที่ Command Cavern เนี่ย เพราะว่าคนไม่ค่อยสนใจรถถังกัน เขามักจะลงแล้วก็บินไปลงที่เรือเหาะใช่ไหมคะ แล้วก็เอาปืนไปยิงกันเอง หรือไม่ก็ไปยิงบอส ดูทางด้านล่างนะคะของจอเราก็จะเห็นว่ามีรถถังจอดอยู่ตรงนี้ 1 คัน แต่อย่าเพิ่งไปที่รถถังทันทีนะคะ ให้ไปหาอาวุธก่อน เพราะว่าเราต้องการปืน จะบินไปที่ตรงใกล้ๆกับรถถังก็ได้นะคะ ตรงนั้นมันก็จะมีแบบเหมือนจุดรูทอยู่นิดนึง แต่บางทีอะค่ะ มันอาจจะเป็นพวกได้เป็นเขาเรียกอะไรอะ ระเบิดเด้งบ้าง แล้วก็เป็นเกราะบ้าง เพราะฉะนั้นบินมาตรงซ้ายก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นท่อลมอันนี้ไปนะคะ แล้วก็ไปหารถถังต่อได้เลย อ่ะ อันนี้ตรงนี้มันโชคดีนะคะ ที่มันมีปืน แต่บางทีมันก็ไม่มีอะค่ะ ทรายก็ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะฉะนั้นก็ทำวิธีไหนก็ได้ค่ะ ไปหาปืนให้ได้ก่อนนะ นี่ได้ปืนดีด้วยนะคะ ลงไปที่รถถังได้เลยค่ะ มาถึงรถถังแล้วนะคะ ให้ดูที่อันสีส้มๆแผงข้างหลังเนี่ย มันคือแผงเครื่องยนต์ค่ะ เราก็ยิงทำ damage ไปสักแป๊บหนึ่งมันจะขึ้นมาว่า temporary disable นะคะ ก็คือว่ารถถังเนี่ยนะคะ มันจะถูกปิดการใช้งานชั่วคราว เราไม่สามารถที่จะกด E เพื่อเข้าไปนั่งในรถถังได้ พอเครื่องมันเหมือนแบบมันหายร้อนมันหายฮีทนะคะ มันก็จะกลับไปนั่งได้ ก็ลองยิงซ้ำดูอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆว่าเนี่ย เวลามันขึ้น overheat เนี่ย มันจะไม่สามารถใช้งานได้จริงๆ พูดง่ายๆก็คือวิธีนี้ให้ยิงตรงเครื่องแผงเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็รอสักพักหนึ่งพอมันขึ้น heat เราก็จะผ่าน quest ค่ะ Donate เป็นกำลังใจในการทำคลิปได้ที่ True Money Wallet และ Prompt Pay หรือสมัครสมาชิกแบบรายเดือนก็ได้นะคะ ใส่ไปก่อน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ